ไฮไฮ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้น้องสุดสวยมีข้อมูลข่าวสารดีๆ มาแชร์ให้ทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ ซึ่งนั่นก็คือข้อมูลประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้ประมาณการว่าเศรษฐกิจจังหวัดอุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะขยายตัวที่ร้อยละ สองจุดหก จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามปัจจัยสนับสนุนทางเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวได้แก่ ด้านอุปทาน คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ ห้าจุดห้า เป็นผลจากภาคเกษตรกรรม ภาคบริการ และภาคอุตสาหกรรมที่ขยายตัวตามปริมาณผลผลิตพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น การฟื้นตัวของการท่องเที่ยว และการขยายการผลิตเพื่อรองรับการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจสู่การเป็นเมืองไมซิตี้ สำหรับด้านอุปสงค์คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สี่จุดห้า เป็นผลจากการบริโภคภาคเอกชน การลงทุนภาคเอกชน และการใช้จ่ายภาครัฐที่ขยายตัวตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่หนุนให้การบริโภคในจังหวัดปรับตัวดีขึ้นรวมถึงการเร่งรัดการใช้จ่ายเงินงบประมาณของภาครัฐ ด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มปรับตัวลดลงอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้า ตามราคาสินค้าที่ปรับตัวลดลง ส่วนการจ้างงานภายในจังหวัด คาดว่าจะขยายตัวที่ร้อยละ สี่จุดเจ็ด สำหรับแนวโน้มของเศรษฐกิจจังหวัดอุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะขยายตัวที่ร้อยละ สามจุดหนึ่ง ตามภาวะเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มฟื้นตัวจากกำลังซื้อของประชาชนปรับตัวดีขึ้น การท่องเที่ยวและการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านเศรษฐกิจได้ที่ช่องทางการติดต่อของสำนักงานคลังจังหวัดอุดรธานี ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย